ตอนนี้มินก็ถึงสนาม Skylane แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกัน ซึ่งเดี๋ยวการเตรียมตัวเนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
มาถึงจุดฝากจักรยานนะคะ ที่เราฝากจักรยานไว้เป็นรายเดือนนะคะ พี่ๆพนักงานก็จะนำจักรยานของเรามาวางไว้ด้านนอกให้ค่ะ ได้รับจักรยานเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปรอเพื่อนๆ เพื่อปั่นด้วยกันกับร้าน High Vibe ค่ะวันนี้ ก็พูดคุยเมาท์มอยกันยามเช้านะคะ ได้เวลาเข้าจุด entrance เข้าไปค่ะ ตรงนี้ต้องใช้ snap นะคะ เพื่อเข้าไปปั่นด้านใน วันนี้ก็ความเร็วมิตรภาพหรือเปล่านะ เวลาปั่นใน Skylane นะคะ เลนซ้ายก็คือเลนที่ช้าค่ะ ใครจะแซงให้แซงเลนขวานะคะ ก่อนที่จะเข้ากลุ่มให้บอกสัญญาณมือก่อนนะคะ ว่าเราอยากจะเข้าค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุด finish แล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะขึ้นมาตรงสะพานลอยฟ้าก็ปั่นขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ก็เวลาแซงใครนะคะ ก็อย่าลืมว่าเราควรจะแซงขวานะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แซงซ้ายบางทีอาจจะตกใจนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะออกจากสนามค่ะ แล้วก็แวะถ่ายรูปให้พี่ๆด้านล่างกันนิดนึง แล้วก็ปั่นไหลลงค่ะ Skylane นะคะ มาปั่นได้ฟรีค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำบริการจุดทั้งในสนามและนอกสนามนะคะ
หลายๆ
ด้านนอกก็มีอาหาร มีร้านกาแฟให้เลือกซื้อเลือกทานก่อนหรือหลังปั่นได้เลยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีให้เลือกซื้อค่ะ มาปั่นได้ฟรีทุกคนค่ะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ